ครับมาให้หมอเสือตัวหน่อย แม่ครับมานี่ครับ โห คุณแม่ครับมาดูนี่ครับ
สมองซีกซ้ายควบคุมอะไรจ๊ะ
ควบคุมการใช้เหตุผลครับแม่
จากผลเอกซเรย์เราพบเนื้องอกในสมอง
แม้จะปูทางสร้างอนาคตลูกไว้อย่างดีที่สุด แต่โรคร้ายอาจทำให้สะดุดและสะเทือนไปถึงความสนุก การเรียน เงินออมเพื่ออนาคต วางแผนชีวิตคิดให้ครบ ด้วยแผนประกัน เอ ไอ เอ สู้ทุกระยะโรคร้าย ทำตั้งแต่อายุยังน้อยเบี้ยยิ่งถูก และคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ถึงวันนี้ลูกป่วย แต่อนาคตของเขาก็จะไม่มีสะดุด แล้วคุณล่ะ วางแผนชีวิต คิดให้ครบแล้วหรือยัง ติดต่อตัวแทน เอ ไอ เอ หรือโทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง